เมื่อนี่กิน
ทุกคนฮัลโหล มาเล่นกับทวดเหมือนเดิม ทวดผมยาวแล้วต้องตัดผมให้ทวดอีกแล้ว ได้ยังกินมื้อแลง ฮะ
เขาหน่อยสองตัว
กินปลาข้อน้อยแต่เก็ดวันไปใส่ปลาข้อใหญ่มาให้บ่
นี่อยู่
ฮะ เดี๋ยวจักแล้วเราบ่ไปใส่เบ็ดปลาข้อใหญ่มาให้บ่
ไม่ใช่
บ่ได้ใส่เตี้ย
ที่เราให้เขาหน่อย
บ่
ของ
คนได้ปลาบ่ช่วงนี้ ช่วงนี้คนได้ปลาบ่
ฮะ
คนได้ปลาบ่
มันสิได้อยู่เขา
เออ
ขายปลาของวันผัวก็แม่ผัว
พ่อใหญ่เดช พ่อใหญ่เดชก็หาแต่ใส่เบ็ดกินอยู่นำบ้าน <laughs> ไปหาซื้อเอา เออบ่ไปซื้อเอา ใส่เบ็ดนำบ้านนะ
อันนี้ขวดใคร
อ่ะมุกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายค่ะ เอาใหม่บ๊ายบาย ลิงหน่อย